ร้านขายทองคำแม้จะมีกำไรงาม แต่ก็นำมาซึ่งความเสี่ยงสูง เรื่องขโมยขโจรเป็นของคู่กัน แม้หลายร้านจะจ้างตำรวจมาคอยดูแล แต่ก็ไม่วายโดนโจรบุกจี้ปล้นกันเป็นข่าวออกบ่อย รายการ100เล่ห์วันนี้ เอาเล่โจรแสบที่หลอกคุบทองคำแท่งน้ำหนักรวม 100 บาท จากเจ้าของร้านทอง ไปด้วยวิธีการลวงเอาเงินเข้าบัญชีไปแบบนิ่มๆเลยแหละครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะห้างทองอุทุมพันธ์นะคะ
เจ้าของร้านทอง
ค่ะจะซื้อทอง100 บาท
ฟังแล้วน้ำเสียงคุ้นๆครับ เพราะก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้เคยทำทีมาติดต่อเอาไว้แล้ว 2-3 ครั้ง เลยไม่ได้เอะใจอะไร
ทองแท่งอะค่ะบาทหนึ่งอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
บาทหนึ่งนะครับก็ 25,900อะครับถ้าจะซื้อ100บาทก็2,590,000
ใช่
บาทนะครับ
ค่ะงั้นขอเลขที่บัญชีด้วยอะค่ะเดี๋ยวจะโอนเงินเข้าไปให้แล้วก็จะให้คนเข้าไปรับทองที่ร้านนะคะ
หลังจากวางสายโจรรีบนำเงินไปฝากเข้าบัญชีต่างธนาคาร แล้วโทรกลับไปที่ร้านทอง
ค่ะโอนเงินเข้าไปในบัญชีให้แล้วอะค่ะลองเช็คยอดได้เลยค่ะ
ขณะที่เจ้าของร้านทอง
ได้
นำสมุดบัญชีไปปรับที่ธนาคาร
ได้ค่ะเดี๋ยวให้คนเข้าไปรับทองที่ร้านนะคะ
ก็มียอดเงินเข้ามาครบจำนวน และไม่นาน Messenger ก็มาติดต่อขอรับทอง ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติใช่ไหมครับ แต่พอร้านทองไปถอนเงินที่ธนาคาร กลับกลายเป็นเจอเช็คเด้ง จึงนำใบโอนเงินให้กับทางธนาคารตรวจสอบ ถึงรู้ว่าที่จริงมันเป็นการฝากเช็คที่ต้องรอการเคลียร์ริ่ง ไม่ใช่การฝากเงินสด เล่ห์ที่โจรนำมาใช้ก็อาศัยช่องโหว่จากแบบฟอร์มใบนำฝากของธนาคารแบบเก่าที่สามารถนำฝากทั้งเงินสดและฝากเช็คได้ในใบเดียวกัน โดยที่ใบแรก โจรกรอกข้อมูลการนำฝากเช็คครบทั้งหมด แต่ในใบก๊อปปี้กลับไม่มีการกรอกข้อมูลเลขที่เช็คทำให้ดูแล้วคิดว่าเป็นการนำฝากเงินสดนั่นเอง ส่งเรื่องราวสารพัดเล่ห์กลร่วมรายการได้ทาง Facebook รายการ100เล่ห์ แล้วพบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์ก่อนข่าวภาคค่ำทาง NBT